นะครับผมมาต่อนะครับ ใน EP ที่3นะครับก็เราจะทำการอัพทุกอย่างนะครับให้เป็นเลเวล5ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านพวก shelter พวกอะไรนะครับผมเราอัพให้หมดเป็นเลเวล5ให้หมดนะครับ พวกอะไรทุกอย่างให้เป็นเลเวล5ให้หมดตามบ้านนะครับเพื่อจะเร่งให้เมืองนะครับโตขึ้นมานะครับ ตัวนี้ จะคู่หนึ่งก็ได้ฟรีแล้วครับผมไปเรื่อยๆครับ เลเวล5แล้วครับผม รอเพื่อนช่วยเหลือแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้เรากดรับเหมือนเดิมครับตัวไหนกดรับได้เรากดรับเลยนะครับผม อย่าไปรอครับ กดรับได้ เร่งไปใช้นะครับผม ได้ ไม่ต่ำกว่าเลเวล10นะครับวันแรกนี่แค่เล่น ไม่กี่นาทีนะครับผม แป๊บเดียวเองนะครับเกมนี้ถ้ารู้แล้วทำอะไรได้ทำก่อนเลยครับผม ตัวนี้เพิ่งทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาสารไปเก็บข้าวอยู่ นะครับผม ตัวนี้ยังทำไม่ได้เพราะเราทหารเก็บข้าวเก็บอะไรอยู่นะครับ ต้องรีบเล่นนะครับ เล่นแค่20 นาทีนะครับตัวนี้แต่ใครรู้เล่นแป๊บเดียวนะครับรู้ไวนะครับ คลิปนี้เล่นได้แน่นอน ดูคลิปวิดีโอ ใครอยาก โตไว เล่นเลย ไวมากครับ นี่ครับได้ฟรีแล้วนะครับ ขออภัยนะครับภาพกระตุกนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้ อากาศไม่เป็นใจนะครับผม เดี๋ยวเราจะขยายดินแดนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะทำภารกิจให้หมดนะครับ วันเดียว ให้ครบนะครับผม ตัวนี้ทหารเราอยู่ไหนครับเก็บของอยู่เราสั่งกลับเลยนะครับเพราะเราสั่งทหาร มาตัวนี้สั่งกลับได้นะครับช่องนี้จะเป็นช่องที่ ย่อขยายนะครับตัวนี้ เราก็ก่อสร้างต่อนะครับ ตัวนี้เมืองเราเลเวล5นะครับเราอยากอัพให้เป็น6นะครับ เพื่อนช่วยเหลือนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดอัพเลยได้ครับ บ้าน ไม่กี่นาทีเสร็จนะครับ เลเวล6แล้ว อัพได้ไหมครับไม่ได้ครับเพราะเราต้องมา ตรงนี้ให้เวล6ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีคนช่วยเราก็โตแป๊บเดียวนะครับผม ตัวนี้ เราก็เก็บแล้วได้เก็บหมดครับผม ดูไปเรื่อยๆตัวไหนเก็บได้นะครับเก็บไม่ได้ ได้เก็บเลยครับ นี่นะครับทหารมาแล้วเราปิดได้นะครับย่อตัวนี้ได้นะครับผม ตัวนี้ครับย่อปิดเปิด ได้ ทหารกลับบ้านมาแล้วนะครับผม ทำอะไรได้ทำไปครับ ทำอะไรไม่ได้เราก็อย่าเพิ่งทำปล่อยเวลาไป ดูได้ ดูว่าเราทำได้แล้วเราก็ทำต่อครับผม ตอนนี้ผมทำทุกอย่างให้เป็นเลเวล6นะครับ บ้านทุกหลังเลเวล6เราไม่กดนะครับเรารอให้เพื่อนช่วยครับ เพื่อลด ตัวนี้ เดียวครับ ทหารเราเวล11นะครับ กดทำไหนได้กดทำก่อนเลยครับ กดช่วยเพื่อนด้วยนะครับเรามีน้ำใจกดช่วยเพื่อนด้วย เพราะเพื่อนสร้างเพื่อเราก็กดช่วยเหมือนกันครับ ถึงเต็มก็ต้องกดช่วยนะครับผม นี่ครับทหารเรา สร้างเยอะๆครับ สร้างไปเยอะครับ ตัวไหนทำได้ทำนะครับผม มันทำไม่เสร็จ ทำบอกไม่ใช่เราก็ทำเหมือนเดิมครับ กดตามที่เขาให้ทำครับ ตัวนี้นะครับเราได้มาอีกแล้วเราก็อัพนะครับ อัพเหมือนเดิมครับที่บอกครับเน้น สร้างครับ สายนี้ สร้างนะครับ เราจะเน้นสร้าง ตัวนี้ไม่ต้องสอดแนมนะครับ เลเวลแรกๆใส่กดใส่ไปก่อนเลยครับ กดใส่ไปก่อนครับเลเวลแรกไม่ต้องกลัวครับ ช้าตรงเวลาที่เดินไปนะครับ ปล่อยมันทำไปครับส่วนเราไม่ต้องไปดูครับเราหาอัพต่อครับอัพไปถึงเลเวล6หมดครับผม อันไหนรู้สึกใช้เวลาเยอะนะครับเราก็กด เพิ่มเลยครับ 6แล้วครับ6ให้หมดทุกอันนะครับผม ส่วนใหญ่เกมนี้ใช้รอเวลานะครับ ช่วงแรกๆอาจจะเยอะหน่อยนึงจนมองไม่ทันนะครับแต่ช่วงท้ายๆผมบอกเลยว่า จะมีแค่รอเวลานะครับกับการ ทำภารกิจที่ว่าอันไหนยากนะครับผม ดูไปนะครับดูเพลินๆไปครับดูเล่นเพลินไป แล้วค่อยไปลองหัดเล่นเองนะครับ ถ้าดูก่อนเล่นนะครับดีมากเลยครับ จะได้รู้ว่าต้องทำไงบ้างครับ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าผมบวกทหารได้เยอะมากปุ๊บผมจะเพิ่มนะครับ ขยายอาณาเขตในบ้านของผมก่อนนะครับ ถ้าเราเล่นอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็ไปตีบ้านข้างๆได้หมดแล้วครับ เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม นี่แค่20 นาทีนะครับ30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราทำบ้านข้างๆไป อย่าไปพังบ้านข้างๆกันครับผม อันนี้รอเวลานะครับ นี่ถ้ารอเวลาเราก็มาทำนี้ครับ ต่อสู้รอครับ ต่อสู้รอครับ ทำอะไรทำได้ทำก่อนครับ ไม่ต้อง คิดอะไรมาก เราไม่เอาทหารแล้วครับเราเปลี่ยนใหม่
Let's go for a hunt.
ป้อมนี้ครับดูความต้องการครับทำลายฐานที่มั่นศัตรูนะครับผม ถ้าทำลายฐานที่มั่นศัตรูผมเอาธนูครับผมเอาตัวใหญ่แรกบวก นี่ครับด่านนะครับ การทำด่านตัวนี้ด่านเล็กนะครับเริ่มทำก่อน ว่างปุ๊บเราทำรอเลยครับเราไม่ต้องไปกลัวครับผม เรามีทหารครับ เอาตัวแทงครับสายธนูเข้าไปเยอะครับ สายธนูเข้าไปเยอะครับ จริงๆผมต้องเอารถมาด้วยแหละแต่ผมไม่ได้เอามาเพราะว่าด้วยแรกๆอันนี้จะบอกเลยครับ นูเนี่ยครับธนูเนี่ยครับแพ้ทหารราบนะครับ ทหารราบแพ้ม้านะครับ ส่วนทหารม้าก็แพ้ทหารธนูครับส่วนป้อมก็จะเป็นรถนะครับ จำง่ายๆไม่ต้องจำเยอะครับผมเล่นง่ายๆนะครับ เล่นง่ายๆครับแค่นี้ผ่านด่าน ครับผมแค่นี้ก็ผ่านแล้วครับด่าน เราเลือกให้รู้นะครับผมว่าด่านไหนเป็นด่านไหนครับนี่เริ่มเล่นใหม่ผมก็เล่นไม่ เก่งนะครับผมก็หัดเล่นใหม่เหมือนกัน ครับผมอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับก็มีความต้องการเขานะครับทำลายฐานที่มั่นตัวนี้เราเลือกดูได้นะครับพลังตีอะไรเท่าไหร่ครับค่าพลังบูทนะครับ เราเลือกได้ครับทำลายฐานที่มั่นนะครับผมทำลายฐานที่มั่นนะครับเราต้องมีรถแล้วครับ เราเล่นไปไม่มีแล้วครับว่าจะ ชนะได้โดย ครั้งเดียวนะครับผมเล่นไปเรื่อยนะครับครั้งแรกครั้งสองครั้งสามเรามีรถนะครับผม ฐานที่มั่น ปืนเขามีนะครับเรามีธนูมีนี่ครับตอนนี้เราได้น้อยเราก็ส่งไปครับลองดูครับ แพ้ไม่เป็นไรครับแพ้ชนะ แพ้เลือกตัวใหม่ครับ ชนะก็เอาด่านต่อไปนะครับผมเราเลือกเล่นเท่าที่เราเล่นได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับผม ดูเลยครับผม รอใจเย็นได้ครับนั่งดูไปเรื่อยครับสนุกสนานเพลิดเพลินครับ ตาลายกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกตัวนี้ครับดูว่ามีความรู้อะไรบ้าง ใครเขาออกไป เนี่ยตัวนี้นะครับลืมบอกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคุยทั้ง แผนที่เมืองนะครับตัวนี้เป็น พวกเคครับทั้งเค เสริมครับ เราเล่นจนสุดจนที่ว่าเราไม่ไหวนะครับแล้วเราก็รอ
Fancy another round?
แต่ละวันมันจะให้ค่ามาแต่ละค่านะครับเราก็รอนะครับรอให้มัน เลเวลตัวละครเราเยอะนะครับเราไม่ซื้อนะครับสายฟรีครับผมสายฟรี ตอนนี้ดูความต้องการครับทำลายฐานที่มั่นศัตรูครับผมแต่เขามีทหารม้าทหารราบครับเรามีแค่3ตัวนะครับ เราลองสู้ไปนะครับ ตอนนี้สู้ไปก่อนแล้วเราก็ผัดนะครับ ผัดเข้าไปข้างในข้างนอกนะครับผม อันนี้ผมวางตัวผิดหน่อยนึงต้องมาวางริมๆข้างๆตัวนี้เพิ่งออกนะครับ
Interesting.
ให้ทหารเราเดินไปถึงก่อนนะครับ แม่ทัพมาแล้วครับ
Interesting.
ครับตอนนี้เราก็จะเล่น แบบนี้ครับ
Aw, you're no fun.
ไปเรื่อยๆครับให้ผ่านด่าน
Interesting.
พยายามวางฐานให้ห่างกันนะครับ วางรถมาให้รถที่ว่าใช้ยิงนะครับห่างหน่อย เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนนะครับที่เราเล่น ดูนะครับเราเสริมไหมครับช่วงนี้ครับ โอเคครับผมผ่าน
Don't mess with a dwarf!
นี้เราก็จะเพิ่งไปต่อนะครับช่วงนี้ช่วงเวลาเราก็กลับไปดูเมืองเราครับว่า เราทำอะไรเสร็จมั่ง แล้วเราทำอะไรต่อได้บ้างครับ ทำเลยครับ ตัวนี้ ต่อไปเราทำได้ครับทหารเรายังไม่กลับมานะครับตรงนี้ทหารเรายังไม่กลับมา เราต้องรอทหารเรากลับมาก่อน ถึงจะทำภารกิจ อื่นๆได้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ทำไม่ได้นะครับเพราะว่ายังติดเวลานะครับ เป็นช่วงกลางวันครับอันนี้ต้องทำเป็นช่วงกลางคืน ครับแล้วก็ทำอันไหนที่ทำได้ก่อนครับผม นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับจะ ยังทำไม่ได้ครับเนื่องจากทหารเรายังไม่ได้กลับมาครับทหารเรายังเดินอยู่เนี่ยครับ ทหารเรายังเดินกลับมานะครับ ยังไม่เสร็จนะครับต้องรอ นะครับเรามาแล้วสองตัวนี้นะครับทำพร้อมกันไม่ได้นะครับตัวหนึ่งต้องรอละตั้งรับตัวนี้ตั้งรับนะครับตัวนี้เราต้องไปโจมตีนะครับ ถ้าทหารเราเยอะเราก็สามารถแบ่งได้นะครับตอนนี้เราเพิ่งเล่นใหม่ เราไม่สามารถแบ่งได้ครับเราต้องรอทหาร ทำไปก่อนครับผม ตอนนี้เราดูครับทหารเราเดินมาอีกประมาณ เดี๋ยวผมดูนะครับ เรามีเร่งเวลาทหารได้ด้วย ตอนนี้ดูจำนวนทัพเรานะครับตอนนี้ครับ719ตัวครับเราดูเหลืออีก2 นาทีนะครับ เราอยากให้กดจับไว้แล้วก็เร่งครับเร่งได้ครับเรามีตัวเร่งได้ครับเร่ง อ๋อตัวนี้ ครับตัวไหนยังทำไม่ได้แล้วก็ทำ ไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับพอพวกนี้เสร็จแล้วก็เล่นต่อเลยครับ เดี๋ยวก็สร้างต่อนะครับ ให้เวลเราสูงที่สุดนะครับ อะไรที่เราคิดว่าเราทำได้ก่อนเราทำก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนช่วยก็ไม่ถึง11 นาทีครับแป๊บเดียว เราก็จะอัพทหารเราด้วย ไปด้วยนะครับผม
For kin and country.
ทหารเรา เลเวล 3ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ ครับเดี๋ยวเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอันต่อไปกันนะครับ ใน EP ต่อไปครับเจอกันใน EP ต่อไปครับ